ามรู้แต่ถ้ามารู้เฉยๆโดยที่ไม่รับรู้หนักไม่รับรู้เบาแต่มารู้เฉยๆเลยได้ไหม ได้เหมือนกันแต่เป็นอะไรสมถะ อ่าเพราะเพ่งให้มันไม่ต้องไปรับรู้เรื่องหนักเรื่องเบาเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องสบายไม่สบายให้รับรู้ว่าจิตนิ่งๆเฉยๆเนี่ยเป็นเหมือนกันแต่เป็นสมถะ แต่ถ้าประกอบให้รู้ที่ไปที่มาของเฉยๆนี่เพราะอะไรเพราะรู้หนักรู้เบารู้สบายแล้วเรา เฝ้าดู เฉยๆถ้าหากว่ามันหนักเกินไปก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนถ้ามันเบาเกินไปก็พร้อมที่จะไม่เสพและไม่เพลินแล้วปรับจิตเฉยๆลักษณะนี้เป็นวิปัสสนา เพราะนั้นวิปัสสนาจะครบด้วยทั้งสามแต่ถ้ามันเหลือสองเหลือหนึ่ง เมื่อไหร่ ก็เป็นสมถะเพราะอะไรเพราะมันโฟกัสเกินไปแล้วก็มันก็นิ่งเกินไป ลักษณะนี้เราจึงเข้าใจอ๋อตรงนี้เราหลงทำ สมถะมากกว่าวิปัสสนา คือไม่รู้ให้ครบ ท่านอุตส่าห์ลดจากหกให้เหลือสามแล้วนะเราก็ยังมาเหลืออยู่หนึ่งอยู่ดี ดังนั้นเอง ถ้าถามว่าเรื่องหนักเรื่องเบาเรื่องสบายสบายมีอยู่เป็นบางคราวหรือมีตลอดเวลา ในแง่ของรูปกายเนี่ยมีตลอดเวลา เพราะเหตุไรจึงมีตลอดเวลาเพราะมันเป็นกฎของ ไตรลักษณ์ และไตรกฎของไตรลักษณ์ก็พัฒนามาจากกฎของการ เกิดดับ ถ้าเมื่อใดเราไม่ไม่มีการเกิดดับร่างกายก็อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมมันก็จะตายมีแต่เกิด ไม่มีดับก็ไม่ได้เหมือนไฟเนี่ยถ้ามีแต่ขั้วบวกไฟก็ไม่ออกถ้ามีแต่ขั้วลบไฟก็ไม่ออกพอครบสองขั้วไฟ ปรากฏใช่ไหม อันนี้คือกฎอันเดียวกันเลยกฎของสากลเลยว่างั้นเถอะ ดังนั้นเองอามาก็มาเอ๊ะบางครั้งมือมันไปที่หัวโดยไม่รู้ตัวเกาอย่างนี้เนี่ยก็มาตั้งใจใหม่ แล้วก็ไปใหม่อันนี้คือแค่แก้ทันทีนี่โอเค เพราะมือมันไปโดยไม่รู้ตัวเอา แล้วก็เริ่มไปใหม่แก้ซะ แต่ถ้าเออไปแล้วไปเลยเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันใหม่นี่แสดงว่าไม่ทันแล้วเพราะแก้ข้างหน้าก็คือข้างหน้าแต่ครั้งนี้ยังไม่ได้แก้ติดหนี้เอาไว้ละ นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาก็เลยเอาถ้าอย่างนั้นเราบวกความรู้สึกตัว เข้าไปหลายๆอย่างดีไหมเพื่อเผื่อเหลือเผื่อขาด นอกจากจะมาดูการเคลื่อนไหวของกายแล้วดูการเคลื่อนไหวของอะไรด้วยบวกเข้าไป ลมหายใจ ดูการเคลื่อนไหวของอิริยาบถสี่ไม่พอก็ดูการเคลื่อนไหวของ อิริยาบถย่อยเลยบวกเข้าไป ดูการเคลื่อนไหวบทย่อย มันเป็นการเคลื่อนไหวของรวมของอะไรธาตุสี่ใช่ไหมดินน้ำลมไฟ แล้วธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเช่นการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเป็นธาตุอะไร ที่เคลื่อนไหวได้เนี่ย ลักษณะการแกว่งแขนพับตาอ้าปากเนี่ยเป็นเป็นลักษณะของธาตุอะไร ธาตุลมนะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่เรานั่งได้นิ่งๆอย่างต้องการเนี่ยเป็นธาตุลักษณะของธาตุอะไร เป็นธาตุดินนะ ลักษณะที่ในร่างกายเนี่ยมันไม่สบายมันร้อนมันอับมันหนาวเป็นลักษณะของธาตุไฟลักษณะชุ่มเย็นสบายเป็นลักษณะของธาตุน้ำไปดูอาการของมันเลยแต่ธาตุสีนี้อาการของมันย่อเหลือสองคือ ถ้าอาการของธาตุน้ำ และธาตุดิน ออกมาเป็นอาการชุ่มเย็น อาการของธาตุไฟ และแล้วอาการเป็นร้อนและเบาหนักเบาถ้าธาตุไฟหนักใช่ไหมถ้าธาตุลมก็เบา อ่าแล้วก็ ธาตุดินกับธาตุอ๋อทั้งสี่ธาตุรวมแล้วเหลือสองธาตุคือธาตุหนักกับธาตุเบา ธาตุดินกับธาตุไฟเป็นธาตุหนัก ธาตุน้ำกับธาตุลมเป็นธาตุเบาเนี่ยมันก็ออกมาเป็นความรู้สึกสองอย่างคือความรู้สึกสบายและไม่สบาย เมื่อเรามาเข้าใจหลักการอันนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดมีความระมัดระวังมากขึ้น ระมัดระวังเลยเฝ้าดูละเอียดมากขึ้นการที่เรามีสติเฝ้าดูละเอียดและต่อเนื่องเนี่ย มันก็เกิดความสมดุล นะแต่ถ้าหากเป็นการเพ่งไม่ให้จิตไปรับรู้ทั้งสองอย่างอาการสบายไม่สบายหรือ หนักหรือเบาเนี่ยไม่ให้ไปรับรู้รับรู้ให้จิตนิ่งๆอย่างเดียวตรงนี้กลายเป็นสมถะไปเลยซึ่งไม่ใช่ทางของพุทธละ เป็นทางของพราหมณ์เป็นทางของอย่างอื่นไป ก็เลยข้อข้อสรุปโอ้ที่เราพลาดจุดนี้เองเราปฏิบัติ สมถะแต่เข้าใจว่าเป็นวิปัสสนา นี่คือข้อ ข้อบกพร่องของมัน ดังนั้นเราจะทำยังไงก็ต้องแก้แก้จากตัวสมถะมาเป็น วิปัสสนา คือแทนที่จะไปรู้นิ่งๆรู้โดยที่ ไม่รับรู้ต่ออาการอย่างอื่นเนี่ยให้มารับรู้ต่ออาการอย่างอื่นแล้วก็ปรับ ที่เราไปรู้อาการสุขอาการทุกข์อาการสบายไม่สบายรู้เพื่ออะไรเพื่อปรับในส่วนที่เกินออก ถ้าสมมติว่าหนักเกินไป ถ้าปรับในส่วนที่เกินออกโดยที่ไม่รู้ตัวก็กลายเป็นอะไรอีก เป็นสัญชาตญาณไปอีก ใช่ไหม แต่ถ้าเรามาตั้งใจปรับอย่างรู้เนื้อรู้ตัวเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของ เวทนาก็เกิดเห็นไตรลักษณ์ขึ้นมาเราจะรู้เรื่องไตรลักษณ์หรือไม่รู้ก็ตามแต่เฝ้าดูความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของอาการต่างๆที่ปรากฏก็เป็นวิปัสสนาแต่ถามว่าเรารับรู้อย่างนี้ชัดเจนและต่อเนื่องไหม ไม่ชัดเจนและไม่ต่อเนื่องบางครั้งรับรู้จากนั้นก็ต้องมาแก้ตัวนี้ การเข้าไปรับรู้ชัดเจนและต่อเนื่องท่านจึงใช้เอาตัวสติสัมปชัญญะ ในสติปัฏฐานเข้ามาประกอบ ทีนี้ในสติสัมปชัญญะในสติปัฏฐานเนี่ยต่างจากสติสัมปชัญญะทั่วไปอย่างไร สติสัมปชัญญะในสติปัฏฐานท่านบอกว่าอาตาปี สัมปสัมปชาโนสติมา วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง นี่ คือต้องมีอัตตาปีต้อง ได้ เฝ้าดูสังเกตอย่างต่อเนื่อง นี่มันบังคับเลยนะ ถ้าสังเกตบ้างไม่สังเกตบ้างไม่เป็นอัตตาปีแล้วไม่มีอัตตาปี ถ้าสังเกตต่อเนื่องด้วยลักษณะอะไรให้รู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชาโนและสติมารู้ตัวทั่วพร้อมแล้วต้องแก้ไขอาการสองอย่างได้คือความ อภิชาและโทมนัสคือความชอบหรือไม่ชอบสบายหรือไม่สบายหนักหรือเบา ต้องแก้ไขออกไปในส่วนที่มันเกิน ถ้านั่งไปนานๆเราเพลินเนี่ยรู้สึกร่างกายไม่หนักแต่รู้สึกเพลินเนี่ย ถือว่า สบายไหม สบายกายแต่ใจเป็นไง มันเป็นอภิชาไปแล้วคือทำให้เพลินทำให้ติดใจไม่อยากเปลี่ยนเป็นอภิชาไปเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะนั่งไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆไม่อยากจะเปลี่ยน อ่าบางทีเอาเผลออย่าเปลี่ยนปั๊บกลับเปลี่ยนเลยอ่า ผิดทั้งกายทั้งใจแล้วก็คือ ขาดอะไร คือมันเป็นสมถะไปคือเปลี่ยนเลยแต่มันจะต้องตามดูว่าจะเปลี่ยนอย่างไรแล้วเปลี่ยนแล้วเกิดอะไรขึ้นปรับให้มันสบายท่านไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามการเปลี่ยนแปลง แต่การที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราใช้ความหมายว่าต้องอดทนต้องอดกลั้นต้องอธิษฐานว่าไม่พลิกไม่ติงไม่นิ่งไม่ติงไม่เปลี่ยน อย่างเงี้ยเป็นอะไรเป็นอาการของอะไร อาการของสมถะทั้งหมดเลยใช่ไหมเราก็ไปเอาอาการอย่างนั้น แต่อาการที่พุทธเจ้าอธิษฐานว่า ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้แม้เนื้อเลือดเหงื่อเอ็นจะแตกดับไปเหือดแห้งไปก็ตามฉันจะไม่ลุกจากที่นี่แต่ท่านบอกท่านไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่เปลี่ยนแต่ท่านบอกว่าจะไม่ออกจากที่นั่นเท่านั้นแต่ท่านจะเปลี่ยนอย่างไรเป็นเรื่องของท่านละ แต่เราไปตีความหมายว่านั่งแบบไม่พลิกไม่ติงไม่ลุกเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ผิดละเพราะเราไม่ได้อยู่ในในเหตุการณ์ใช่ไหม อ่าเราก็ไม่ได้ เข้าใจความหมายว่าท่านบอกว่าท่านไม่ลุกจากท่านไม่ออกจากที่นั่นแต่ท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ท่านจะเปลี่ยนอิริยาบถสักเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหม ท่านจะนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งคืนก็ได้แต่ว่าท่านก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างที่เราเปลี่ยนกันเนี่ยอย่างนี้โอเคไหม make sense ไหม สมเหตุสมผลนะใช่ไหม อ่างั้นผู้ที่เขาบอกว่า ก็ทำสมถะตามอาจารย์อื่นมาแล้วเนี่ยตั้งนานแล้วก็จะมาทำอีกได้ไงท่านก็เปลี่ยนอยู่แล้ว เหตุผลว่าทำไมจึงกล่าวอย่างนี้ก็เพราะท่าน เห็นว่าทางที่นักโดยนั่งโดยไม่พลิกไม่เปลี่ยนไม่เคลื่อนไม่ไหวด้วยความอดทนท่านทำมาแล้วตามอาจารย์ตามเจ้าหน้าที่อื่นแต่ท่านลองมาเปลี่ยนแบบนี้บ้างแต่ที่ท่านอธิษฐานก็คือท่านอธิษฐานว่าถ้าไม่รู้เรื่องนี้จะไม่ออกจากที่นี่จะไม่ลุกจากที่นี่แต่ไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงอิริยาบถไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ ตรงนี้สงสัย สงสัยว่าเข้าใจผิดแน่นอนเลยนะเข้าใจตำราผิด อ่า ดังนั้นตอนหลังมาเอามาก็เลยมา มาปรับให้มันเป็นจริงไง อะไรที่เราทำแล้วมันไม่ใช่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็บอกท่านเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ได้บอกเป็นเทพเจ้าไม่ใช่เป็นผู้วิเศษนะท่านก็เป็นคนธรรมดาอย่างเราเรารู้อย่างไรท่านก็รู้อย่างนั้นท่านรู้อย่างไรก็รู้อย่างนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็สื่อความหมายกันง่ายขึ้นไม่ใช่เป็นอำนาจพิเศษหรืออำนาจของเทพเจ้าใช่ไหมแต่เป็นอำนาจมนุษย์ธรรมดา ดังนั้นมนุษย์ธรรมดาสื่อความหมายได้อย่างไรท่านก็สื่อความหมายได้อย่างนั้นแต่ว่าความเข้าใจจะถูกหรือจะผิดตรงนี้ท่านให้ความสำคัญมาก ท่านใช้คำว่ามิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องเริ่มต้นที่สุดเลยเพราะในมรรคแปดได้เริ่มต้นอะไรสัมมาทิฏฐิใช่ไหม เพราะนั้นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็จะเป็นตรงกันข้ามคือ มิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจไม่ถูกแต่สัมมาทิฏฐิคือเข้าใจถูกดังนั้นเป้าหมายสำคัญอันแรกที่สุดเราต้องมาปรับที่ความเข้าใจไม่ได้บอกว่าเจริญสติเจริญสมาธิเยอะๆไม่ได้บอกบอกว่าปรับที่ความเข้าใจให้ถูกเมื่อเข้าใจถูกแล้วมันก็เหมือนเราเดินทาง ปรับทิศทางถูกต้องแล้วคุณจะเดินช้าเดินไวเดินด้วยพาหนะใดนี่เป็นเรื่องของคุณละแต่ให้คุณรู้เป้าหมายว่าคุณจะไปไหนแน่นอนที่สุดใช่คุณจะเดินแบบไหนก็ถึงวันยังค่ำใช่ไหมแต่จะถึงช้าถึงไวนั้นแล้วแต่คุณต้องการ ถ้าคุณจะไปกรุงเทพจะถึงช้าอาจจะถึงเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงคุณก็ถึงได้ใช่ไหม คุณจะไปถึงภายในห้าวันเจ็ดวันคุณก็ไปถึงได้เหมือนกันไปถึงกรุงเทพเหมือนกัน แต่เราชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นแต่ประการสำคัญต้อง เป้าหมายถูกต้องคือสัมมาทิฏฐิ นะฉะนั้นท่านจึงยืดหยุ่นเอาไว้ไงว่า อย่างช้าที่สุดไม่เกินเท่าไหร่เจ็ดปีใช่ไหม อย่างเร็วที่สุดไม่เกินหนึ่งวันถึงเจ็ดวัน ใช่ไหมที่เราสวดสรุปในที่พระสูตรอ่า หนึ่งวันถึงอ่าหนึ่งปียกไว้ก็ได้ สามเดือนถึงห้าเดือนยกไว้ก็ได้ที่เราสวดกันนะนั่นหมายความว่าท่านยืดหยุ่นเอาไว้ตั้งแต่หนึ่งวันถึงเจ็ดปีอ่ะ แล้วแต่คุณจะไปถึงเมื่อไหร่ อย่างกรุงเทพคุณจะไปถึงหนึ่งวันก็ได้เจ็ดปีคุณไปถึงก็ได้ เดินแบบขี้เกียจที่สุดเดินไปพักไปเล่นไปแต่คุณต้องไม่ตายซะก่อนนะแล้วคุณก็ต้องไม่หลงทางนะคุณต้องเดินตามทางรถไฟเนี่ยไปเลย อ่า แต่ไปถึงอ่าสามแยกสี่แยกคุณแยกไปไม่ถูกก็ไปอีกทางหนึ่งนะไปถึงทางแยกทาง พิโลกนครสวรรค์ทางอยุธยาทางแยกเยอะแยะเลยทีนี้นะไปถึงตรงนั้นนะอ่ะ ต้องอาศัยอะไร เราถึงจะไปทางถูกต้องอาศัยอะไร สมมติไปถึงไอ้แถวอะไรเชียงรากน้อยเชียงรากใหญ่ทางหนึ่งจะไปอีสานทางหนึ่งจะไปหนองคายทางหนึ่งจะไปโคราชทางหนึ่งจะไปมาทางเหนือทางหนึ่งจะไปทางใต้ตรงนี้นะ เราจะรู้ได้ไงว่าไปมาไปทางกรุงเทพ นะ โอ้สมัยนั้นยังไม่มี จี พี เอส ต้องอาศัยนายอะไร นายสถานี อ่า เขามีนายสถานีอยู่นายสถานีนั่นแหละเรียกว่ากัลยาณมิตร อ่าเพราะฉะนั้นต้องอาศัยกัลยาณมิตรคุณบอกสมัยนั้น จี พี เอส ยังไม่เกิด จี พี เอส หมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านเซตไว้เรียบร้อยเลยเนี่ยเป็น จี พี เอส ก็หมายหมายถึงว่าพาหนะสติปัฏฐานสี่ถ้าทำตามอย่างนั้นนะนะถูกต้องแน่นอน ดังนั้นเมื่อมาปรับสูตรอย่างนี้ก็เลยเอามาเอาเลยเรื่องเอ๊ะมันจะเอาแต่เรื่องจิตอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะจิตเรามันอาการเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ยที่จิตรับรู้ได้มันมาจาก กาย เพราะนั้นก็จะเริ่มต้นที่จากกายด้วย นะ ก็เลยทำให้อ๋อ จากนั้นมาเอามาเคยปรับสูตรมาเรื่อยๆในปีนี้เนี่ยปรับออกกำลังกายปรับเรื่องลมหายใจ ปรับเรื่องการปรับเปลี่ยนอิริยาบถปรับเรื่องการสังเกต นะแล้วก็ปรับเรื่อง สมถะ ที่เอื้อต่อวิปัสสนา นะแต่สมถะที่ไม่เอื้อต่อวิปัสสนาก็มีใช่ไหมที่เราแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้เป็นสมถะที่เอื้อต่อวิปัสสนาไปแก้ไขปัญหาทางกายหนักเป็นเบาเบาเป็นหนักร้อนเป็นหนาวหนาวเป็นร้อนอย่างเงี้ยนะเย็นเป็นร้อนอย่างเงี้ยมาปรับให้มันพอดีการปรับพอดีทางร่างกายเป็นสมถะที่เอื้อต่อวิปัสสนา แต่การปรับไม่ปรับร่างกายปรับแต่จิตให้นิ่งอย่างเดียวเป็น สมถะที่ไม่เอื้อต่อวิปัสสนา อันนี้คือหลักการนะเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรเกิดขึ้น แล้ววันต่อไปก็จะแยกให้เห็นเป็นเรื่องชัดๆแต่ละเรื่องไปนะ